กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะ หลังจากที่ตื่นนอนพี่น้องจ้า บ่ได้ไปหาเห็ดนำซุเพิ่นรอบเช้าพี่น้องเอ้ย บ่ไหวเนาะ บ่ได้ยอมนะจ๊ะ บ่แม่นว่าบ่ได้ไปนำเขาแล้วสิย่า ไม่จ้ะ เฮาสิไปกับเพื่อนสาวสองคนจ้ะวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เขาบ่าวเอื้อกับบ่าวเอื้อบ่าวน้ำคือส่งซื้อเพิ่นสิไปต่อแล้วจ้ะ เพิ่นสิไปต่อทางใด เพิ่นสิตุ้ยกลับมานอนกับไอ้ซี ไอ้ซีก็เมือเฮือน เพราะว่าไปกันเดิกเมื่อคืนนี้ พากันสลบสไลอยู่ อีนางนี่ก็สิไปหาเห็ดพี่น้องจ้า เลาะลงมาทางห้วยพี้แหละจ้า ต่างถิ่นพี่น้อง เนาะ กับวิทูล ผู้ไปเยื้องเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็จะมาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้น้อยหลายส่ำใด หรือว่าบ่ได้หยังเลยเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า น้ำเต็มตะกร้าไฮ่นาพี่น้องเอ้ย นี่ ฝนตกเกือบว่าคู่มื้อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ควายของเพื่อนสาวพี่น้องจ้า ยังเหลือสี่ตัวจ้า สี่ตัวพี่น้องเอ้ย เหลือสี่ตัวคอหล่อ เพิ่นกำลังย้ายหลักพี่น้องจ้า เพราะว่าเพิ่นให้ผูกแล้ว เขาเจ้าเริ่มใหญ่หั้นนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาหว่านเอาแล้ว เขาเริ่มยาวแล้ว ก็เลยได้ว่าได้ผูกได้ย้ายหลักเอาพี่น้องจ้า สี่ตัวจ้า ควายสี่ตัวพี่น้องเอ้ย แล้วมันจ่มหยังละผู้เดียวมันบกๆอยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย จั่งไปลุ้นนำกันว่าสิได้น้อยหลายส่ำใดเนาะ พุ้นจ้า สี่ห้าตัวพุ้นนะพี่น้อง บ่แม่นสี่นะจ้า ห้าตัวเนาะ อีควาย ควายน้อย ควายเถิก ควายแม่เนาะพี่น้อง เอ้า หัวรถว่าซั่นเนาะ ทันทีทันใดแท้พี่น้อง ก็มาออกแปนแท้ นี่จุลุจุลุอยู่ พี่น้อง อุ้ย เธอปกไว้บ่
บ่แล้วมองฉันเอาวัน
นี่พี่น้อง จูมใหญ่ๆจ้า มากับนางไม่เคยพลาดนะจ้า นางได้วันละกะตาสองกะตาพี่น้อง นะ ไอ้ข้าวปลาหน่อยหนึ่งก็มีแฮงพี่น้องเอ้ย คอละมอนไปทางหน้านะ กับไอ้น้อย เป็นนั่นนี่ก็ออกเสยเนาะ
เมื่อวานกระจุ่มซ้ำโปรตีนโปรโมนี่
โอ้โห
พญาอยู่
นี่ก็ยังออก แต่เห็นเชือกเครือกอยู่พี่น้องเอ้ย ออกเสยจ้า ในโพน แม่นบ่
ถ้าเป็นเห็ดปวกวะ
ไม่ใช่
เป็นเห็ดไข่
แคมไฮ่นาพี่น้องเอ้ย แคมไฮ่นาจ้า ออกเสยจ้าพี่น้อง แปดลีโล แปดลีโลก็ออกพี่น้อง เพื่อเอาล่ามฮอดพี่บ่ อนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังจ่ออันนี้
เออ นี่พี่น้องจ้า หาเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาจ่อไปมาแล้วนี่
เขามาเอาแล้วบ่ เขาละมอนนี่บ่จัก
วันนี้ฉันเอาแต่ละกง มันเอามาข้างนอก
เด้ นี่อีน้อย นี่ นี่ นี่น้อย น้อย นี่ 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 นี่จ้าพี่น้องจ้า กระพ่น นี่ กำลังพ่น นี่ นี่ฮะ กำลังพ่นพี่น้อง อุ้ย นี่ อีกที อีกที อยู่นี่ นี่ เออ จำเป็นต้องได้เอาพี่น้องจ้า น้อยส่ำใดก็ได้ เพราะว่าเขาเจ้าเห็นแล้ว เห็นบ่อนเอาแล้ว เออ จำเป็นต้องได้เอานะจ๊ะ ไม่เอาไม่ได้ ถ้าไม่เอาเราก็ไม่ได้กินเนาะพี่น้อง โอ้ แล้วก็เอาให้มันหมดทุกอันทุกต่อเลยนะจ๊ะ เก็บกันพี่น้อง นี่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง ตีนใหญ่ๆ เลยจ้า มึงไล่ยังมาตัวนี้บ่
เด้อ ยังงอยังงออยู่
เบิ่งบ่พี่น้อง เบิ่งบ่ รับทางก็ได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าพ่นปลูปิลีอยู่ เออ พี่น้อง บ่อนเขาเจ้าเอาเบิ่งดีกว่า แป้นเจือกเผือกจ้าพี่น้องจ้า ขนาดว่าป่ากอไผ่หกส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอา แป้นป่านหัวโลนพี่น้องเอ้ย เออ
เขาเอาจนแปน
เขาเอาหมดแล้วทุกคน เรามาช้าเกินไป รู้หรือเปล่าเนาะพี่น้อง จังอยากจะยา
เอาไปแล้วนี่ น้ำมันคือยังบ่ออก อันนี้คือว่าเอาไปแล้ว เขียนเอิดเติดนะ
ไปพี่น้อง น้ำหามัน
คืนนี้กัน
เขามาหาเยืองเอาแล้วคือเฮาหั้นแล้ว เบิ่งนี่กว่าพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่อนเขาเอาจ้า อันนี้บ่แม่นหมู่ดุดแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่อนเขาเจ้าเอาเห็ดพี่น้อง โพดโพ ขุดจนปีนจนเปิด เบิ่งหัวปวกก็บ่ได้หยังจ้า ปีนขึ้นมาจ้า ข้ามน้ำพี่น้องจ้า นี่จ้า ยังข้ามน้ำพี่น้องเอ้ย ข้ามห้วยข้ามฮ่องไปหาเห็ดอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เออ นะจ๊ะ เออ บ่ได้น้อยก็ได้หลาย บ่ได้หลายก็ได้น้อยแล้วละ คลิปนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่เมือ เออ เนาะ โอ้ เขาเอาแล้วพี่น้อง ว่ามาจอบได้นี่เขาเอาแล้ว โอ้โหย
เอานะฮะ พวกอะไรนี่ ไม่ตกใจใช่ไหม
เอาเลยจ้า
ถ่ายลงแล้วก็คิด
ห้วยฮ่องคลองบึงพี่น้องจ้า จ้า ลงห้วยขึ้นห้วยอยู่นี่ละพี่น้องเอ้ย เกิด โอ้ นะจ๊ะ บ่ได้ยัง เอาจนเบิด นี่จ้าพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งตับควายจ้า เอา ยังสวยยังอยู่เด้อพี่น้องจ้า หนึ่งดอกจ้า เนาะ เลาะหามุมก่อนพี่น้อง
ไปเอานะเจ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มองละดอกคือเจ้าเว้านั่น
ดอกเดียวก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอา เอาไปกิน
ขนมเปอร์
นี่ขนม
จ้ามาพอ
ไอ้ยังไม่ไปกับเขาบอกกันนะ
บ่ได้ไปนอน แล้วก็จังมานำหลังพี่น้องเอ้ย
มาตั้งแต่เช้าไม่มีอะไรเลย
แม่จ้า ได้ส่ำที่เห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้ดอกเดียวสองดอก
สิเลาะเมือแล้ว
โอ้โห
ไปเอาแล้วสิ
เนาะ ท้อ
มันบ่มีเนาะ
ท้อเด้ขนาดนี้นะ
ไปทางใดก็มีแต่บ่อนเขาเอาเด้
เพื่อสิเห็นพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเห็นจ้า เพื่อสิเห็นจ้า บานแล้วจ้า บานแล้วจ้า
แม่เฒ่าแล้วนี่
โอ้ย เฒ่าเบิดพี่น้อง เห็ดเจือกเผือกอยู่นั่นเฒ่าเบิดแล้ว เฒ่าเบิดแล้ว โอ้ มาเอาตัวใกล้ก่อน จ้า บุกป่าเด้อพี่น้องเด้อ บุกป่าเด้อจ้า
เอา มาเมื่อวานก็บ่เอา บ่ได้มาฮอด
แต่ว่ามีแต่อันใหญ่ๆ พี่น้อง เออ ว่าสิบ่ได้ก็ได้อยู่พี่น้องจ้า คันบ่บานก็บ่เห็น เออ โอ้ย โทรศัพท์ตัวนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตาย เฒ่าจนหัวคอนบ่
เฒ่าจนหัวคอน พอใส่ออกซิให้มันพุ้น มึงนี่พี่น้องเอ้ย ใส่ออกซิโลดขนาดนี้นะ เฒ่าลีลอ ได้กินแต่ตีนดอกมันนะบ่ได้ ยุงก็หลายพี่น้องป่านี่นะ จับอยู่ปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊ก
ตัวนี้ยังจูม ผัดตัวนี้ผัดเฒ่า จะออกแนวใด
จากแนวใด ออกผัดออกบ่พร้อมกัน
โอ้ย ไป
อันนี้เป็น
อันนี้ไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าอีก มันเป็นชอบคนจังนั้นเขาสิเห็น ยามปีหน้าเขาสิฮู้ว่าหม่องนี้มันออกอีก
นี่พี่น้อง มีแต่จุ่มใหญ่ๆ จ้า น้องเอ้ย ได้แต่ลำเก่าครับ ใช้กินนี่ ได้แต่ซ้ำนี่พี่น้อง มื้อนี้น้ำมันห่วยเบิดแล้ว ไปทางใดก็เขาเอาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จุ่มหนึ่ง เจอแล้ว
ลำเก่าเจ้าของนี่แหละเมื่อวานนี้
บ่อนเพิ่นเอา
ตอนค่ำนี่มันกำลังแตกอยู่นี่
จุ่มหนึ่ง อ๋อ บ้านนองคำ นี่จ้า จุ่มเดียว นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง หนึ่งจุ่มจ้ะ สวยๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้แหละ ใส่ถือซองกระต่ามา ไปหาต่อพี่น้อง เอานี่ไง ฉันยังไม่เอาหรอก ไม่ซื้อ อากู มาจุ่มง่ายแต่ก็ โอ้ย แต่จะเพื่อพี่น้อง
เก็บเห็ดปวก
บาดขาเมือพี่น้องจ้า จึงได้เห็นเห็ดปวกก็ได้ จุ่มใหญ่ลีลอ สักอันน้อย
ดอกใหญ่
สักอันน้อย อนุญาตโปะตาไปแล้วพี่น้องจ้า อันนี้ก็บัง ใบไม้ก็บังจ้า อ้าว หาเลาะเมือได้นี่พี่น้อง แล้วมาส่องเบิ่ง นางมาส่องเบิ่งประเทศจ้า อ้าว งัดลูกงัด
ได้จังหวะสิเมือแล้ว
สิเมือประเทศ หมายความว่าแนวใด อันเลาะมามีเมือนะ บ่ได้เห็น
เข้าไปเบิ่งบ่ แต่เทิงลงมานะ จังย่างกะลงมาแล้วเลาะเบิ่งอีกสักก่อนเป็นหยัง
เลาะ หรือว่าเขาบ่เลาะบ่แถวนั้นน่ะบ่
เลาะอยู่แต่มันก็
มนตาเขาบ่
มันผาเฮา
แต่มาน่ะบ่เห็นพี่น้องเอ้ย บัดสิเมือเพราะว่าได้มาเห็น
จุ่มใหญ่เลย
ว่าบ่ได้ก็ได้อีกเด้อพี่น้อง คันแนวนี้นะเด้อ ไป
ลงมาแล้วเห็นสองจุ่ม ตั้งสงบอยู่
จุ่มใหญ่พี่น้อง
ใหญ่เวอร์
ใหญ่ลีลอ
นี่
โอ้
เบ้อเร่อเลยสองจุ่มนี่ มันก็ทำนี่
พี่น้อง โพดโพมะม่วงมะแตง โพดว่าเห็ด ใหญ่ลีลอพี่น้องเอ้ย เนาะ เลาะอีกจักก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเนาะ เนี่ย เห็ดเฮาก็ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่นะจ้า เนี่ย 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 เลาะมันก็เด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะ แต่บ่เอา
นี่พี่น้องจ้ากำลังแตกโคนขึ้นมาจ้าเนี่ย เห็นบ่ทุกคน มาทางก่อน
แสดงว่ามื้อนี้นะ
ทางนี้กำลังออก จูบนะใหญ่ลีลอ จูบนะใหญ่
สวยงามตามท้องเรื่อง
ว่าแม่นเห็ดตาโพนนะพี่น้อง จุ่มอุลุยอยู่ เอา เคลียร์ เคลียร์
กำลังยืนแตกนี่นะ
นี่กำลังขึ้นมานี่นะ ต้องได้สะแล้วกันหนึ่งนะ
นะ
นี่ไปถือมันซ้ำ
ซ้ำนี่ แต่ก็ตะมุตะมินี่
มันคือปุ้งเนาะ เอาดีกว่า เฮ็ดอุลุยอยู่
มันก็สวยเวอร์ มันเวอร์เลย
พี่น้อง เด้อ
นี่
โอ้ จุ่มใหญ่เลยเหรอ จุ่มใหญ่เลยเหรอพี่น้องเอ้ย
อันนั้น
เบิ่งก่อน เห็ดอุลุอุลอยพี่น้อง เห็ดนะ
สวยเวอร์
เลยตัวนี้ ป๊าด ติโตพี่น้อง เห็ดอุลุยอยู่พุ้น จุ่มบักใหญ่ เออ สะหาก่อนเด้อพี่น้อง ขออนุญาตสะหาก่อนสักคราวหนึ่งเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้า ผลงานของเราก็ได้ส่ำเนี้ย แล้วก็พอแกงหนึ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าบ่หมานก็หมานอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ยนะจ๊ะ
ผักเขียวเอาบ่นี่
เอาอยู่บ่ บ่เอาก็ย่าอีน้อย แล้วเธอสิเอามื้อแกงก็เอา เอา
บ่แล้ว มันบ่ได้เอา
ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขาเมือพะเลาะประเทศจ้า ก็เลยแว่ ปัดเลาะหาลีลอพะบ่เห็นพี่น้อง มันก็ว่าแนวใดเนาะ เออ ไปพี่น้อง ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกัน เสียงสิบ่ออกแล้วตอนนี้นะพี่น้องเนาะ สบายดีจ้า